สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนจากโรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ พวกเราศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมตอนปลาย
วันนี้พวกเราจะมาทำโลชั่นสารสกัดจากธรรมชาติขมิ้นชันไปดูกันเลยว่ามีขั้นตอนอย่างไรครับ
ตอนแรกนะคะนำขมิ้นไปล้างให้สะอาดและนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆประมาณ10 กรัมเพื่อนำไปสกัดค่ะ ขั้นต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนนะคะ เป็นวิธีการสกัดแบบง่ายๆนะคะ หนึ่งขมิ้นชันที่เราเตรียมไว้นะคะสองหม้อที่มีฝาค่ะสามน้ำเปล่าแล้วก็ถ้วยนะคะน้ำแข็งค่ะต้องไปชมกันเลยค่ะ
นำถ้วยนะครับวางไว้ในหม้อนะครับ แล้วนำขมิ้นที่เราหั่นไว้แล้ววางรอบจานนะครับ ขั้นตอนต่อไปนำน้ำเปล่าใส่ในนี้ครับ จากนั้นนำฝาหม้อมาปิดครับ เราจะรอจนกว่าจะครบ30 นาทีครับ
30 นาทีแล้วเราก็จะเอาขมิ้นที่เราสกัดได้ไปทิ้งไว้ให้เย็น หลังจากนั้นเราก็จะนำไปทำโลชั่นในขั้นตอนต่อไปค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราทิ้งขมิ้นเอาไว้ให้เย็นแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ dropper ในการดูดน้ำมันขมิ้นนะคะ ใส่ลงไปในขวดสีชาค่ะ
ก็จะเป็นวิธีการทำโลชั่นของเรานะคะ มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ 1 หัวโลชั่นค่ะ 2 white oil 3ขมิ้นสกัดที่เราสกัดได้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ 1 เทหัวโลชั่นลงไป แล้วตามด้วย oil ค่ะ แล้วก็ขมิ้นสกัดที่เราสกัดได้ แล้วก็ผสมโลชั่นให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
ครับสำหรับต่อไปเราจะนำโลชั่นที่ได้ทำการผสมนำมาบรรจุไว้ในผลิตภัณฑ์นะครับ โดยที่นำโลชั่นใส่ในถุงครับ
ค่ะในระหว่างที่เราเทโลชั่นนะคะ ก็พยายามอย่าให้โลชั่นของเราหกนะคะ
ครับสำหรับต่อไปก็นำกรรไกรครับมาตัดบริเวณก้นของพลาสติกครับ จากนั้นนำมาบีบเข้าไปในผลิตภัณฑ์ครับ
ค่ะและนี่นะคะก็คือผลิตภัณฑ์ที่เราได้ค่ะ เป็นโลชั่นที่เรา นำขมิ้นสดมา สกัดนะคะ ค่ะสำหรับวิดีโอของพวกเรา ก็พวกเราอยากจะให้เป็นแนวทางในการศึกษา แล้วก็เพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ค่ะสำหรับพวกเราสองคนขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดี